เช้านี้นึกถึงคำที่ว่ามีคนเขาถามว่าทำไมผมต้องดิ้นรน ก็คุณลองเกิดมาจนสิแล้วคุณจะรู้ เป็นคำที่น่าคิดดีเหมือนกันนะว่า ความจนนี่มันลองกันได้หรือเปล่า คนที่มีเงินสักหมื่นล้านแสนล้านเนี่ย เขาจะลองจนได้ไหม น่าจะไม่ได้นะ เพราะก็รู้สึกอยู่ในใจว่า เงินเราก็อยู่ในธนาคารก็เยอะทรัพย์สินเราก็เยอะ จะลองจนสักวันนี่น่าจะลองยากอยู่เหมือนกันนะ เพราะมีสมบัติอยู่ไง ส่วนคนจนจะลองรวยสักวันหนึ่งเนี่ย ก็น่าจะลองยากอยู่เหมือนกันนะเพราะว่า มันไม่มีจริงๆจะทำยังไงไม่มีจริงๆแต่ว่ากำลังพูดถึงในมุมที่ว่าเห็นใจกันเถอะโยม นะเห็นใจกันว่า บางคนเนี่ยเขาต้องดิ้นรนจริงๆหาเช้ากินค่ำหาค่ำกินเช้า บางทีหาทั้งเช้าทั้งค่ำแทบจะไม่มีกินทั้งค่ำทั้งเช้าจริงๆก็เห็นใจกันนะอย่าไปว่ากันว่า ทำไมเกิดมาจน นะก็ คนที่ให้ทานไว้น้อยนะหรือไม่ให้ทานเนี่ย นะชีวิตก็เกิดมามีทรัพย์น้อยเป็นธรรมดาทำมาหากินก็ฝืดเคืองขยันมากกว่าเขาแต่ก็หาไม่ได้มากเท่าเขา นะพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ในเรื่องนี้ว่านะเรื่องของการให้ทานก็จะเป็นเหตุให้เกิดมา มีทรัพย์มาก นะคนที่ประพฤติผิดศีลในข้อนั้นๆๆๆๆก็จะเป็นเหตุปัจจัยให้ ชีวิตเกิดมามีรูปแบบนั้นๆๆๆนะคนที่ บอกบุญคนอื่นนะชวนคนอื่นสร้างบุญสร้างกุศลก็มีมิตรสหายดี นะรอบตัวก็มีแต่มิตรแท้ไม่ใช่เป็นแค่คนรู้จัก นะคนที่ ประพฤติผิดในกามบ่อย ละเมิดศีลในข้อกาเมบ่อยๆนะก็ไปรับกรรมหนักในนรกมาแล้วในชาติปัจจุบันก็ไม่เคยได้สมหวังในความรัก เปลี่ยนสักกี่คนก็ยังไม่เจอคนที่จริงใจสักที ต่างๆเหล่านี้โยมการสร้างเหตุปัจจัยไว้ มันก็ส่งผลที่ทำให้ ชีวิตจะต้องเจอ วิบากกรรม แต่ก็ดีเหมือนกัน นะเมื่อเรารับกรรมไปก็คิดซะว่ามันก็เป็นกรรมของเรานะกรรมของเราไม่ใช่ของใคร กรรมของเราแท้ๆ แต่เราจะใช้กรรมของเราเนี่ยพัฒนาให้มันเป็นกุศลกรรม จนนักก็ขยันให้มากขึ้นกว่าเดิม ไม่สมหวังในความรักนักก็รักจริงนะรักแท้ ซื่อสัตย์ในความรักให้มากกว่าเดิม นะเกิดมาไม่ฉลาดนักเพราะไม่ค่อยเคย ศึกษาธรรมไม่เคยภาวนานั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระ ก็ พยายาม นะพยายามที่จะฝึกในด้านนี้ให้มันมากขึ้นใช้ความเพียรให้มากขึ้น นะปลาที่ว่ายทวนน้ำไปเนี่ยโยมมันก็มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงนักยกน้ำหนักยกดัมเบลทุกวันซ้ำๆมันก็ทำให้เกิดกล้ามเนื้อ ต่างๆเหล่านี้โยมก็ลองเอาไปพิจารณานะเช้านี้ เห็นโอ่งโบราณก็นึกถึงคำนี้แต่ก็ไม่ใช่ว่าคนมีของนี้จะเป็นคนจนนะก็ต้องเป็นคนรวยพอสมควร นะเพราะของโบราณบางอย่าง ก็บ่งบอกว่าที่ฉันมีสิ่งนี้ได้เพราะฉัน นะร่ำรวยจึงสามารถซื้อของราคาแพงมาวางที่บ้านได้ งั้นบางคนแกล้งจน ไม่ได้เหมือนกันแกล้งรวยก็ยิ่งยากไปใหญ่ นะก็ขอให้ นะได้หมั่นสร้างความเพียรไว้ให้มากๆนะวันนี้วันธรรมสวนะวันพระก็ขอให้มีความสุขความเจริญด้วยกันทุกๆท่าน เจริญพร